สวัสดีครับทุกคนผม Foeman ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ TFT หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะทำให้ทุกคนเล่น TFT เก่งขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของไอเทมกันนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เกม TFT ก็ถือเป็นเกมหนึ่งในเกมที่มีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของไอเทมนะครับสำหรับ TFT นั้นเราจะได้ component จากการ drop จาก Monster Carousel หรือจาก Augment ซึ่ง component ไอเทมสองชิ้น จะสามารถนำมารวมเป็นไอเทมผสมได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ โดยไอเทมแต่ละชิ้นจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจะแบ่งประเภทหลักๆได้ดังนี้ครับ ไอเทมแทงคือเป็นไอเทมที่ให้ unit ของเราถึกขึ้นนะครับ โดย stat ก็จะมีเกราะต้านเวท เลือด เปอร์เซ็นต์ damage reduction ครับผม แทนที่จะถึกก็จะทำให้ตัว damage ของเรานะครับทำ damage ได้นานยิ่งขึ้นทำ damage ได้มากขึ้นครับผมไอเทม damage ก็คือเป็นไอเทมที่ทำให้ unit ของเราทำ damage ได้มากขึ้น skill แรงขึ้นนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น สอง สายหลักๆก็คือสายกายภาพกับสายเวท ถ้าใครไม่รู้ว่า unit นี้ควรใส่ไอเทมประเภทไหน ก็สามารถลองคลิกขวาและดู item guide ของ unit แต่ละตัวได้เลยครับ ไอเทมช่วยเหลือจะเป็นไอเทม support ที่ช่วยทำให้ทีมเราเล่นได้ง่ายขึ้นและทำให้อีกฝั่งเล่นได้ยากขึ้นเหมือนกัน แทงสมัยนี้มีได้เกราะกับต้านเวทมาจากหลายแหล่งมาครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก augment จากไอเทมจาก trade นี้ครับ แล้วก็มีเรื่องการ healing อีกครับ ซึ่งการที่เรามีไอเทมตัด heal หรือไอเทมเจาะเกราะครับ ก็จะช่วยทำให้แทงเขาเล่นยากขึ้น ทีมของเราก็ได้ทำ damage ได้มากขึ้นด้วยครับ ไอเทมพิเศษจะเป็นไอเทมที่ผสมไม่ได้ครับ จะได้มาจาก Augment ไม่ก็ Portal เท่านั้น ซึ่งไอเทมพิเศษจะมีไอเทม Support ไอเทม On แล้วก็ไอเทมแห่งแสงครับ ไอเทม Support ไอเทม On จะไม่เหมือนชิ้นไหนในเกมครับ ยกเว้นไอเทมแสงจะเหมือนไอเทมหลักในเกม แต่ว่าจะมี stat ที่มากขึ้น หลังจากได้ไอเทมมาแล้วนะครับ เราควรจะ balance ไอเทมดีครับ ควรจะแบ่งให้ตัว main damage ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัว main tank อีกครึ่งหนึ่งครับ เพื่อให้ที่ทีมเราจะได้สมดุลนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังครับ เราควรจะ scout บอกคนอื่นด้วยครับว่าอีกฝั่งครับเล่น comp ประเภทไหน ทีมเขาเป็น damage ประเภทอะไร เราจะได้ทำไอเทมที่ตรงสถานการณ์ณตอนนั้นได้ครับ ก็สรุปนะครับ ไอเทมก็จะเป็นหนึ่งใน skill play สำคัญของ TFT เลย ไม่ว่าจะเป็นการผสมไอเทม การเลือกไอเทมต่างๆ ผมเข้าใจครับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเราหมั่นฝึกซ้อมเยอะ ทุกคนก็จะเล่น TFT เก่งเหมือนผมแน่นอนครับ ก็ใครอยากเล่น TFT ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ พี ซี แล้วก็ Mobile แล้วก็อย่าลืมติดตาม TFT หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใน อี พี ถัดๆไปด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย